สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ครับ เราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมที่ทำให้โทรศัพท์มือถือ iPhone หรือว่า iPad ของคุณผู้ชมสามารถบันทึกเสียงจากไมโครโฟนภายนอกได้ครับผมทุกวันนี้ครับเขาก็จะมีแบบไมโครโฟนที่ทำไว้สำหรับ iPhone ใช้อย่าง DJI ตัวนี้ฮะ DJI Mic ตัวนี้มันก็สะดวกดีนะครับ เวลาที่เราจะนำมาใช้กับโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเรา ก็เพียงแค่หยิบมานะครับผมต่ออะแดปเตอร์ฮะแล้วก็เสียบเข้าไปที่ในส่วนของก้นของโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเรานี่ก็พร้อมจะใช้งานแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าเจ้าเซตไมโครโฟน DJI Mic ตัวนี้ครับ ราคา 12,000 บาทครับผมสำหรับหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันดูราคาสูงเกินไปหรือเปล่า เพราะบังเอิญเนี่ยเรานั้นมีไมโครโฟนอื่นอยู่แล้ว แต่อยากจะเอามาใช้ครับผมเขาก็มีอะแดปเตอร์นู่นนี่นั่นต่อมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวแจ็คอะแดปเตอร์อันหนึ่งที่ทำให้โทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมครับผมสามารถจะใช้ไมโครโฟนภายนอกได้ครับ นั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับ Lightning to Headphone Jack Adapter ครับผมมันจะมี 2 ขนาดนะไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมมันจะมีแบบสั้นๆ ตัวนี้ราคา 390 บาท กับแบบยาวๆขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับไอ้เจ้าแบบนั้นนะราคาถ้าจำไม่ผิด 690 บาทครับผมแต่ว่าฮะหลายๆ คนไม่ตัดสินใจซื้อ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ตัดสินใจซื้อตั้งแต่แรก เนื่องจากเขาบอกว่าเป็น Lightning to Headphone Jack นะครับผมถามพนักงานขายส่วนใหญ่ก็ไม่รู้กันเลยว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถจะเป็นไมโครโฟน in ได้ครับ ส่วนใหญ่จะตอบเราเพียงแค่ว่า เป็นแจ็คสำหรับต่อกับหูฟัง 3.5 มิลสำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่ไม่มีช่องเสียบ 3.5 มิลแบบนี้นะครับผมก็เลยไปซื้อไอ้เจ้า DJI มาด้วยความไม่รู้แต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ย เจ้าตัวนี้มันใช้ได้ครับผมเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับด้านหนึ่งเขาก็เป็นแบบ Lightning แบบ pin ธรรมดาตรงนี้แหละครับ อีกด้านหนึ่งก็จะแปลงเป็น 3.5 มิลครับ แต่ว่ามีวิธีการใช้งานอยู่นิดนึงครับผมสำหรับตรงนี้ฮะมันจะต่อครับผมในส่วนของแจ็คฮะแจ็ค2ส่วนเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะคุณผู้ชมครับผมซูมให้ดูนะแจ็คเนี่ยครับผมมันจะมีอยู่ 2 แบบนะแจ็คขนาด 3.5 มิลเนี่ยมันจะมีแบบ 3 ข้อกับ 2 ข้อนะแบบ 3 ข้อนะครับหรือมีขีดดำ2ขีดเนี่ยเขาเรียกว่า TRS ไว้ต่อกับพวกกล้องถ่ายรูปเครื่องเสียงต่างๆครับแต่หากต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ จะต้องใช้แบบที่มี 4 ข้อแบบนี้ หรือว่ามีขีดดำ3ขีดละครับ เจ้าแบบนี้เรียกว่า TRRS ครับผมโดยต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับต่อกับช่องต่อ 3.5 มิลอะแดปเตอร์ตรงนี้ครับผม แล้วก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราเสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แต่ในขณะที่เจ้าฝั่งที่อยู่ตรงนี้ครับผมก็จะต้องต่อกับอุปกรณ์ที่รองรับครับ อย่างตอนนี้เราจะใช้ไมโครโฟน Boya เราจะใช้ไมโครโฟน Boya ตัวนี้ครับผมนี่ที่เคยทำรีวิวไว้นะฮะ Boya ครับ BY XM6 S2 ตัวนี้ครับผมเราจะใช้ในส่วนที่เป็น 3 ข้อหรือ TRS ต่อเข้าไปกับ Line Out ของเขาแบบนี้ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะ เดี๋ยวเท็ดดี้จะอัดเสียงให้ฟังนะครับ โดยการใช้ตัวนี้ฮะไมโครโฟนของ Boya เนี่ยเป็นไมโครโฟนที่เป็นระบบดิจิตอล 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้งานได้ถึงระยะ 100 เมตร โดยที่ไม่มีอะไรบังนะฮะคุณผู้ชมครับ อย่างที่เราเคยรีวิวให้ดูฮะว่าเสียงใสมาก ชัดมากครับ แต่ที่สำคัญฮะราคาประหยัดมากๆเท็ดดี้ก็ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณผู้ชมได้กดดูรายละเอียดและสั่งซื้อกันแล้วนะครับ เราสังเกตนี้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะว่าเสียงตรงนี้มันแสงตรงนี้มันจะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะเท็ดดี้จะทำการบันทึกเสียงดูนะครับ โดยการใช้แอปบันทึกเสียงของ iPhone ของเขาเองเลยนะครับ ผมก็ทำการทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บันทึกเสียงโดยไมโครโฟนภายนอกเป็นไมโครโฟน Boya BY XM6 S2 ราคาประหยัดและเสียงชัดมาก ๆ เลยครับ พอบันทึกเสียงเสร็จนะครับคุณผู้ชมฮะเราหยุดตรงนี้ครับผมจากนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ เสร็จสิ้นก่อนนะ และเวลาจะฟังเสียงนะครับ ต้องดึงแจ็คตัวนี้ออกทุกๆ ครั้งด้วยครับผมแล้วถึงจะกดฟังเสียงได้ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บันทึกเสียงโดยไมโครโฟนภายนอกเป็นไมโครโฟน Boya BY XM6 S2 ราคาประหยัดและเสียงชัดมาก ๆ เลยครับ พอบันทึกเสียงเสร็จนะครับ
เอาละครับ ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงจากไมโครโฟนเครื่องหรือเปล่า ใช่จากตรงนี้จริงๆหรอ เดี๋ยวเท็ดดี้ทำการบันทึกเสียงและเปรียบเทียบให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้ไม่ได้ต่อไมโครโฟนภายนอกนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อะแดปเตอร์ต่อกับ iPhone เพื่อใช้ไมโครโฟนภายนอกให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับอ่ะทีนี้เราดูแล้วนะครับ เราเปรียบเทียบนะครับ มาฟังเสียงจากไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือในระยะเท่ากันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อะแดปเตอร์ต่อกับ iPhone เพื่อใช้ไมโครโฟนภายนอกให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันสามารถจะต่อไมโครโฟนภายนอกและใช้งานได้จริงครับผมและไมโครโฟนภายนอกที่เราจะใช้นะครับก็อาจจะเป็นทั้งไมโครโฟนภายนอกที่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับอย่าง Rode ตัวนี้ฮะ NTG ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องดูทุกๆ ครั้งนะว่าตัวแจ็คนะฮะจะต้องมี 4 ข้อหรือว่ามี 3 ขีดดำนะครับหากว่าเป็นไมโครโฟนภายนอกที่เป็นแบบนี้ฮะจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับไมโครโฟนภายนอกอย่างตัวนี้เป็น Saramonic นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตภาพมุมกว้างให้เห็นเลยว่าเราจริงๆเรามีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะสำหรับ Saramonic ตัวนี้นะครับมันมาเป็นแบบ 3 ข้อ TRS ตรงนี้ไอเนี้ยจะใช้งานไม่ได้นะครับกับตัวนี้คุณผู้ชมต้องหาแบบที่เขาเป็น 4 ข้อแบบนี้มาหรือหาตัวแปลงครับคุณผู้ชมฮะมันก็จะแปลงกัน 2-3 ข้อต่อไปผมไม่แน่ใจว่าแปลงหลายๆ ข้อจะใช้ได้ไหมแต่สำหรับเจ้า Rode NGT ตัวนี้ราคา 9,700 กว่าบาทเมื่อตอนที่ลดราคาฮะตอนนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันเลยครับเรามาทำการทดสอบกันอีกครั้งนึงครับผมเราจะเปลี่ยนแจ็คนี้นะ และก็ใช้ไมค์ Rode ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมเราจะใช้ไมค์ Rode ตัวนี้ในการบันทึกเสียงนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะตรงนี้นะมันจะมีไฟขึ้นมาหลังจากผมเสียบแจ็คเข้าไปนะครับปั๊บเข้าไปเสียบเข้าไปที่มือถือของเราครับผมปั๊บเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ฮะความพิเศษของเขาก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถจะสลับสัญญาณได้เองอัตโนมัติระหว่างโทรศัพท์มือถือกับกล้องถ่ายรูปครับผมโดยอัตโนมัติเลยนะนี่ครับผมเห็นไหมไฟขึ้นแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการบันทึกเสียงกันนะครับโดยการใช้ไมโครโฟน Rode ตัวนี้เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับตอนนี้ผมกำลังใช้ไมโครโฟน Rode NTG นะครับผมบันทึกเสียงฮะภายนอกโดยการใช้อะแดปเตอร์เป็น Lightning to Headphone Jack ของ iPhone ครับผมมาบันทึกเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับคุณผู้ชมสังเกตแสง กราฟตรงนี้นะฮะมันขึ้นมาเต็ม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 แบบนี้เลยนะเห็นไหมมันต่างจากตอนแรกนะฮะผมสงสัยผมจะปรับเสียงดังเกินไปครับผมเอาลองเบาขึ้นมานิดนึงเอาเบาเสียงโอเคดูดีขึ้นมาแล้วนะครับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้มันปรับเสียงด้านหลังได้ฮะคุณผู้ชมครับผมหมุนปรับเลขได้ตรงนี้ว่าจะเอาเสียงมากเสียงน้อยนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยรู้สึกเสียงมันเข้มจังเลยคุณผู้ชมดูที่ขีดนะเนี่ยเสียงมันเข้มเต็มจอไปหมดเลยอาจจะแตกพร่าก็ได้นะครับพอเราปรับหมุนลงมาฮะมันก็เป็นเสียงที่ดูโอเคมีกราฟน่าสนใจมากขึ้นครับลองมาฟังเสียงกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับตอนนี้ผมกำลังใช้ไมโครโฟน Rode NTG นะครับบันทึกเสียงฮะภายนอกโดยการใช้อะแดปเตอร์เป็น
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเสียงมันแตกฮะเพราะเมื่อกี้เสียงมันเข้มเกินไปมันเต็มสเกลไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
Lightning to Headphone Jack ของ iPhone
โอเคครับสรุปง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมไปคลิกลิงก์ตรงนี้ครับใต้คลิปวิดีโอของเราฮะสั่งซื้อเจ้าตัวอะแดปเตอร์ซึ่งเป็น Lightning to Headphone Jack อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับเป็นของ Apple โดยตรงเลยนะฮะคุณผู้ชมไปซื้อตามร้านทั่วไปอยู่ที่เส้นยาว590 บาทหรือ690 บาทแต่เส้นนี้สั้นๆจะอยู่ที่390 บาทครับคุณผู้ชมฮะสามารถใช้ได้ทั้ง iPhone และ iPad เลยนะครับคุณผู้ชมฮะไปลองหาซื้อมาครับหาซื้อไม่ได้ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แหละครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ